ใช่ไหม
สามครับอาจารย์
อ่ะ ก็มาอยู่ที่ไซต์ต่อนะครับพอดีเมื่อเช้าผมมี ติดงานพระราชพิธีสงกรานต์นิดนึงก็เลย ตอนเช้าเลยไม่ได้เข้ามาก็มาเข้ามาตอนสายแล้วก็คืบหน้าได้ดีนะครับพูดถึงก็ดูตอนนี้ที่เบอร์สิบนักรบเท้าป่าเราขึ้นไปถึงยอดแล้ว ก็ ก้าวหน้าได้ดีเมื่อเช้าก็เมื่อคืนก็เจอพบร่าง อยู่น่าจะสามร่างนะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อก็ อยู่กันครบถ้วนฮะ ทั้งเบอร์หกขาลุยเบอร์สิบ เอ๊ะแล้วพี่แดนผมไปไหนอ๋อพี่แดนวันนี้พักเหรอเนี่ยพี่แดน รถอยู่ข้างล่างยี่สิบเอ็ดมีพี่ทหารมาช่วยด้วย นะทหารก็น่าจะเอาเหล็กลงด้านข้าง แล้วก็ พี่เบอร์สิบก็ช่วยลุยอยู่ข้างบนนะ แหมซูมได้แล้ว ขอบคุณแซมซุงนะเซ็นทรัลลาดพร้าวช่วยบริการเป็นอย่างดี ก็เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วคงน่าจะเร็วขึ้นนะแต่ว่าก็ต้องค่อยๆไปเหมือนกันเพราะว่า พอเราเจอ ผู้ติดค้างก็ต้องเอาหน่วยเข้าไปช่วยดู ฝนก็ยังไม่ยังไม่ลงนะตกแล้วเมื่อเช้า
ยังครับ
ครับ นี่เราก็มีพี่ทีมงานเราอ้าวอยู่ไหนเนี่ยทีมงาน
นี่ครับ
อยู่ที่ไหน
อันนี้ดับเพลิงพระโขนงครับ
พระโขนงนู่นอยู่ไหน
อยู่ดับเพลิงธนบุรีครับ
ดับเพลิงนนทบุรีธนบุรี โอเคแล้วนี่อยู่ไหน
อยู่ดับเพลิงสุขุมวิทครับ
อ่าไหนตรงนี้ทำอะไรส่องส่องดูใช่ไหม
อ่ามอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์นะโอเค นี่อันนี้ก็ส่องดูอยู่อ่ะช่วยกันดูนะ ก็ต้องคอยจ้องดูว่ามีพบอะไรไหมเนี่ยจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเครนครับแต่เครนก็ตาไวนะคนขับเครนนี่ตาไวเลย ขึ้นไปถึงบนยอดแล้วก็ ความสูงตรงนี้น่าจะประมาณถ้ายี่สิบเมตรนะจากพื้นดิน ความสูงเดิมน่าจะเป็นร้อยเมตรนะเพราะว่าชั้นละสี่เมตรสามจุดสามชั้นน่าจะร้อยกว่าเมตรลดลงมาเหลือยี่สิบเมตรนะ อันนี้ ก็บรรจบกันแล้วผมว่าทางด้านนี้ ทหารก็ลุยครับเบอร์สอง พี่ทหารนี่ก็ลุยโหเรียกว่าทำแบบ จี้หลังกันเลยแต่สองคันนี้ แล้วก็มีเบอร์สิบแปดก็มาช่วยลากออกไปด้านข้างเบอร์ห้าโกยออกนะพอทำเหล็กปุ๊บเบอร์ห้าช่วยโกยออก แล้วก็ลากไปลงไปที่รถรถบรรทุกข้างล่างรถบรรทุกคันนี้ก็รออยู่ อันนี้ก็คือเอาโกยเข้า ก็ทำงานเป็นทีมนะ ก็อยู่กันครบถ้วนฮะตอนนี้ในสายงาน สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ เมื่อเช้าก็มีคนเอาซาลาเปามามอบให้นะเมื่อวานก็มีทางซาลาเปาวราพรมามอบให้วันนี้ก็มีซาลาเปาพี่สมศักดิ์ทีมนักวิ่งเราก็เอาซาลาเปามามอบให้ กาตอนะครับ นี่พนักงานเราก็เลยมีซาลาเปากินไหนโชว์ซาลาเปาอีกดิ นี่เอานี่ซาลาเปา ตั้งแต่เมื่อวานละเมื่อวานเจ้าของมาให้วันนี้พี่สมศักดิ์กับซ้อแหม่มมามาให้เนี่ยแล้วก็อยู่ข้างบนก็หิวก็หยิบกินได้แต่แต่ไม่เป็นไรแล้วมีอาหารมีพอแล้วไม่ต้องส่งครับ แค่บอกให้เห็นว่าเออเราก็มีคนที่เอามาช่วยสนับสนุนนะ เดี๋ยวเราก็จะแอบขโมยของพี่ก็กินตะลุง ถ้าหิว เพราะมันจะได้ไม่ต้องลงไปไงอยู่ข้างบนก็นั่งดู เหล็กก็น้อยลงแล้วนะ ผมว่าเขาเอาเหล็กลงมาเยอะมากนะตอนนี้ พนักงานดับเพลิงเรามาวันละห้าร้อยคนได้ไหม เราไปกี่สถานีนะ
ไม่ถึงครับ จัดตอนนี้จัดเป็นกองครับ
เออ
สองกองสองกองต่อหนึ่งวันครับ
โอเคก็เวียนกันมานะ
ครับสลับหมุนเวียนกันมาทุกวันครับ
เดี๋ยวค่อยตัดยอดออก เปิดแล้วก็ โหนี่ทำงานแบบ หลังชนหลังชนกันเลยเนี่ยกองดินก็น่าจะค่อยๆลดลงแล้วอ้าวพี่ พี่เบอร์สิบก็ลุยขึ้นไปแล้ว โอ้ ขาลุยดีนะ พิชิตยอดเขา จุด E เราเรียกว่าจุด E ยอดเขา โอ้โหสองกับสิบนี่ เรียกว่า ก้นชนกับข้างหน้าเลย ทำงานกันแบบ ต้องคอยส่องดีๆนะเว้ย ก็มีงานฉีดน้ำเพื่อลดฝุ่นอยู่ ก็จริงแล้วมีอะไรไลฟ์ให้เราเห็นจะได้เห็นว่าคนเขาทำงานยังไงนะจะได้เข้าใจว่า หน้างานเขาก็ทำงานกันเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็คอยมาให้กำลังใจก็แหละเดินทักทายคนดูว่าขาดเหลืออะไรแต่จริงแล้วก็ดูดีนะทุกอย่างครบถ้วนอาหารการกินครบอะไรน้ำมันเครื่อง สายไฮดรอลิกครบ พนักงานเจ้าที่เพียงพอนะแต่ก็ต้องขอตอนนี้ช่วงนี้ข้าราชการเป็นหลักก่อนเพราะว่า เอกชนเขาอาจต้องกลับไปช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยมีผัดเปลี่ยนกำลังบ้าง แต่ราชการเราอยู่ได้นะก็มีทั้งตำรวจพลร่มทหาร ทหารก็มีทั้งทหารนทพหน่วยทหารพัฒนาทหารช่างกทม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อันนี้เป็นตัวหลักๆที่อยู่นะครับทหารก็หมุนหมุนเวียนมาหลายกองนะมีทหารช่างราชบุรีมีทหารเรือก็มี นะทหารอากาศก็มา ก็เป็นกำลังหลักของเราเลย ต้องช่วงนี้ก็ราชการเป็นหลักก่อน แล้วก็อิตาเลียนไทยนะเอกชนก็โอ้ต้องบอกเลยว่าเอกชนหลักๆคือคนขับรถด้วยนะ แต่ว่ารถที่เป็นสีทั้งหมดที่เป็นของเอกชนหมดนะ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเอกชนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องรถ เพราะราชการไม่ได้ขับเก่งอย่างนี้หรอกเออเราไม่ได้มีประสบการณ์นะ ที่เบอร์สิบเมื่อวานก็บอกว่าได้รางวัลด้วยนะท่านหัวหน้าผอ.ไทยวุฒิเขา ให้รางวัลในความ <laughs> ลุย แต่ก็ให้ทุกคนอ่ะเมื่อวานเข้าใจว่ามีก็คือขอบคุณคนขับเครนทุกคน เฮ้ยเบอร์สองนี่ควันดำไปหน่อยเว้ย ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองหน่อย